ต้องการรับประทาน collagen เพื่อช่วยบำรุงผิว กังวลเรื่องสารสังเคราะห์หรือว่าส่วนผสมต่างๆที่อยู่ใน collagen 10 อาหารหาง่ายนะคะ collagen สูงไม่ต้องง้อคอลลาเจนสังเคราะห์
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ อยากผิวสวยผิวดีนะคะ แต่ไม่อยากกินคอลลาเจนสังเคราะห์กินอะไรแทนได้บ้างทำไมยุคนี้นะคะ ใครๆก็พูดถึงคอลลาเจนนะคะ คอลลาเจนนะคะคือส่วนประกอบสำคัญของโปรตีนค่ะ และโปรตีนนะคะก็คือส่วนประกอบสำคัญของเนื้อเยื่อทางร่างกายของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผิวของเรากล้ามเนื้อหลอดเลือด เส้นเอ็นต่างๆ น้ำในข้อต่อต่างๆของเราไม่ว่าจะเป็นข้อเข่า หรือว่าข้อต่อส่วนอื่นๆนะคะ ก็จะมี collagen เป็นส่วนประกอบสำคัญค่ะ ถ้าจะเปรียบง่ายๆนะคะ collagen ก็เปรียบเสมือนกาวของร่างกายค่ะ เมื่อร่างกายขาด collagen นะคะ ก็จะทำให้เกิดริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นเกิดการเสียดสีกันของข้อต่อ โดยปกติแล้วนะคะ ร่างกายของเราสามารถผลิต collagen ออกมาเองได้ค่ะแต่เมื่อเราอายุมากขึ้นการผลิต collagen ก็จะลดลงเรื่อยๆ ก็จะเริ่มมีปัญหาริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นต่างๆ แล้วก็มีปัญหาเรื่องข้อต่อนะคะ ร่างกายของเราต้องการ collagen ประมาณวันละ 2,000 มิลลิกรัมค่ะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ เราจะเห็นว่ามีผลิตภัณฑ์ collagen อาหารเสริมออกมาวางจำหน่ายมากมายเลยค่ะซึ่งบางยี่ห้อนะคะก็จะบอกว่าเป็น collagen เพียวๆ บางยี่ห้อก็จะมีการผสมนู่นนี่นั่น เพิ่มสรรพคุณต่างๆ แต่ถ้าใครที่มีความกังวลเรื่องสารสังเคราะห์หรือว่าส่วนผสมต่างๆที่อยู่ใน collagen แต่ก็ยังต้องการรับประทาน collagen เพื่อช่วยบำรุงผิวทำให้ผิวยืดหยุ่น ลดอาการปวดข้อต่างๆ สามารถรับประทานอาหารตามธรรมชาติได้ไหม เพื่อชดเชย collagen ให้กับร่างกายคลิปนี้นะคะแม่จ๋ามีคำตอบนะคะ 10 อาหารหาง่ายนะคะ collagen สูงไม่ต้องง้อคอลลาเจนสังเคราะห์เลยค่ะ 1 นะคะก็คือปลาค่ะ ปลาที่ให้ collagen สูงๆนะคะ ก็ได้แก่ปลาทูน่าปลาแซลมอนค่ะ ซึ่งการรับประทานปลาเพื่อให้ได้ collagen ที่เพียงพอนะคะ สามารถรับประทานอาทิตย์ละ 1-2 ครั้งก็ได้ค่ะ นอกจากปลาทูน่าหรือว่าปลาแซลมอนจะให้ collagen ดีแล้วนะคะ ยังให้กรดไขมันที่ดี แล้วก็มีโปรตีนสูงอีกด้วยค่ะ 2 นะคะอะโวคาโดค่ะอะโวคาโดนะคะเป็นผลไม้ที่มี collagen ค่อนข้างดี collagen ในอะโวคาโดนะคะจะช่วยให้ผิวชุ่มชื้นขึ้น แล้วในอะโวคาโดเนี่ยนะคะก็ยังมีสเตียรอยด์ต้านอนุมูลอิสระลดริ้วรอยของผิวได้ดีอีกด้วยนะคะ 3 ค่ะ อาหารที่ใกล้ตัวเรามากๆเลยนะคะ แล้วก็หาได้ง่ายมากๆ ตีนไก่นั่นเองค่ะ ในตีนไก่นะคะ เพื่อนๆจะสังเกตว่ามันจะมีวุ้นลื่นๆ หยุ่นๆนะคะ อาหารอะไรก็แล้วแต่ที่มีความหยุ่นๆแล้วก็มีลื่นๆนะคะ คล้ายๆวุ้นเจลาตินนะคะ นั่นแหละค่ะมี collagen ค่ะ นอกจากตีนไก่แล้วนะคะเอ็นหรือว่าคากิจะให้คอลลาเจนค่อนข้างสูงค่ะแต่ว่าอย่าลืมว่าต้องระวังเรื่องปริมาณไขมันด้วยนะคะ 4 ค่ะผลไม้ที่ให้ vitamin ซีสูงๆนะคะการรับประทาน vitamin ซีกับคอลลาเจนจะยิ่งเสริมฤทธิ์กันทำให้ร่างกายสามารถดูดซึมแล้วก็นำคอลลาเจนไปใช้ได้ดีขึ้น 5 ค่ะก็คือมะกอกทั้งมะกอกดำมะกอกเขียวนะคะต่างเป็นผลไม้ที่มีคอลลาเจนในปริมาณสูงด้วยค่ะ 6 นะคะแครอทค่ะเพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินนะคะว่าเอ๊ะแครอทให้ vitamin A นี่นาให้คอลลาเจนด้วยเหรอใช่ค่ะแครอทนะคะเป็นผักที่ให้ vitamin A สูงมากๆเป็น vitamin ตัวหนึ่งที่สำคัญที่ป้องกันการสลายของคอลลาเจนแล้วก็อีลาสตินของผิวหนังค่ะเพราะฉะนั้นการรับประทาน vitamin A ที่เพียงพอจะช่วยให้ร่างกายสูญเสียอีลาสตินแล้วก็คอลลาเจนช้าลงค่ะ 7 นะคะพืชตระกูลถั่วแล้วก็ธัญพืชต่างๆค่ะจะมีกรดไฮยาลูโรนิกแล้วก็สังกะสีเนี่ยในปริมาณที่เยอะนะคะซึ่งมีประโยชน์ในการกระตุ้นการผลิตคอลลาเจนแล้วก็เร่งสร้างเซลล์ในชั้นผิวค่ะการกินถั่วนะคะทำให้ผิวของคุณเนี่ยชุ่มชื้นแล้วก็ช่วยป้องกันการเกิดริ้วรอยแล้วก็สิวได้นะคะ 8 นะคะผักใบเขียวต่างๆค่ะในผักใบเขียวนะคะนอกจากให้คอลลาเจนสูงแล้วยังให้คลอโรฟิลด้วยนะคะซึ่งคลอโรฟิลนะคะจะให้สารต้านอนุมูลอิสระช่วยผิวของเราในการลดริ้วรอยแล้วก็รอยเหี่ยวย่นได้นะคะ 9 นะคะไข่ค่ะซึ่งไข่นะคะจะอุดมไปด้วยโปรตีน vitamin แล้วก็แร่ธาตุค่ะก็ช่วยขจัดอนุมูลอิสระออกจากร่างกายด้วยแล้วก็ยังช่วยเพิ่มการผลิตคอลลาเจนให้กับผิวอีกด้วยนะคะ 10 ค่ะมะเขือเทศนะคะในมะเขือเทศนะคะนอกจากมีไลโคปีนนะคะซึ่งช่วยต้านอนุมูลอิสระแล้วนะคะช่วยป้องกันผิวจากรังสี UV และไลโคปีนนะคะยังมีฤทธิ์ในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนให้กับร่างกายอีกด้วยค่ะ แต่มีเคล็ดลับนะคะในการรับประทานมะเขือเทศเพื่อให้รับไลโคปีนแบบเต็มๆนะคะก็คือนำไปประกอบอาหารโดยผ่านความร้อนค่ะอาจจะนำไปอบไปผัดก็ได้นะคะจะยิ่งกระตุ้นให้ไลโคปีนในมะเขือเทศออกมามากขึ้นค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ 10 อาหารหาง่ายใกล้ตัวคอลลาเจนสูงนะคะรับประทานแล้วไม่ต้องง้อคอลลาเจนสังเคราะห์เลยค่ะแม่จ๋าก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะคะช่วยให้เพื่อนๆนะคะมีสุขภาพที่ดีขึ้นมีคอลลาเจนเข้ามาบำรุงร่างกายมีผิวพรรณที่สวยงามมากขึ้นนะคะลดอาการปวดบริเวณข้อต่อต่างๆจากการขาดคอลลาเจนค่ะและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้คลิปที่ให้ข้อมูลดีๆในการดูแลสุขภาพนะคะกดติดตามช่องพยาบาลแม่จ๋าไว้เลยนะคะในช่องของแม่จ๋านะคะจะมีคลิปดีๆในการดูแลสุขภาพอีกมากมายเลยค่ะขอให้เพื่อนๆทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงหัวข้อนี้ค่ะ